สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะวันนี้ก็ ลุยอีกครั้งนะทุกคน หาอยู่หากินกันไป เนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะทุกคน นี่ค่อยก็ขึ้นมาสวน ของพี่ชายนะนี้ เพื่อตามหาสิ่งนี้สีมานบอแต่พ่อหลายหังอยู่เลย แต่จะสีไข่บอ ดูแต่ละลัง นี่แต่ละลัง รอดูว่าต้นนี้ต้นเดียวจะได้เยอะไหม เดี๋ยวพ่อบอกว่ามันไข่อยู่นะ แต่ดูดูแล้วเหมือนเขามาแย่แล้วนะ มันจะเหลือเป็นของเราไหมเขาแย่แล้วเนี่ย อืมเออแต่ดูแล้วเป็นเป้งแล้วเนาะ เช้าอีพอยังไม่หมดนั่นน่ะหนักมันค้างอยู่เบือ หนักอะไรหนัก ตัวมดส้มหรือว่าหนักไข่มดส้ม ไข่ไหม โอ้ไข่อยู่ แต่มันจะ ไม่ตรงตะกร้าเจ้าแล้วโอ้ยหล่นมาแล้วพ่อ อุ้ย ตอนนี้ทุกคนโอ้ จนเซนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าหนักตัวมด หรือว่าหนักไข่มดนะ
ใคร
หนักไข่บ่
ลุกพวกลงกระตามจีน
สรุปบ่อยบ่
มันเรียกมันเฮาเออมันเฮา
หาลงกระตาบ่เออไข่อยู่รอสะ <laughs> กว่าจะได้กินนะทุกคน เนี่ยอยากกินของสูง เขาเรียกว่าอันนี้แหละ อยู่ดีไม่ว่าดีโอ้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  โอ้ ค่อยไปเอาซ้อยอยู่บ่ โอ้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  คือหนักแห้งเลยเฮ้ย
ไหน มันสูงเนาะ
บ่
จับนี่
เดี๋ยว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 ไปจับซ้อยโอ้ย ต้องเรียกตัวไปช่วยด่วน ทำไมนั่งไหนบ่ โอ้มันไหนมันยาว โอ้ ถึงกลับได้สองคนช่วยเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอดูไข่ไหม ถ้าเรื่องเอาไข่มดแดงพ่อแทนถนัดนะทุกคน พ่อกระท่ากินแต่กับพ่อแทนนี่แหละ ให้ค่อยไปเยเองคงไม่ได้กินหรอก
ได้อยู่ได้เฮ้ย
ได้อยู่วะ ห้าง ห้างต่ำมันเลยสจะแย่แล้วบ่ นี่นะ
ข้างเดียวข้างนี้
อ๋อเออเออเออใครอยู่ได้เฮ้ยพ่อบอกว่าส่งสัญญาณมาแล้ว ใครอยู่นะวาซาน ตอนนี้ถึงกับ ต้องถอดเสื้อทิ้งไว้ทุกคน <laughs> โอเค ให้แชมป์เพิ่นเอาเนาะ เราก็รอกินอย่างเดียว เยี่ยวไข่เยี่ยวมดแดงอ่ะถ้ามันเยี่ยวใส่ตาเป็นพิษมากเลยนะ โอ้ เดี๋ยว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  ไปช่วย โอ้เนี่ยค่ะรอลุ้นรอลุ้น ต้นนี้ต้นเดียว จนต้องได้ไปช่วยกันพยุงเลยนะทุกคน เราลุ้นเฉพาะต้นนี้นะ จะได้ไข่เยอะไหม ไข่อยู่พอเอ้ย อันนั้นลงยังมีหมดอยู่เด้อ อืม
เอาโอ้ยคนขับเถอะ ไม่นะ
ความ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 โอ้ยหนักเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ เออเออครบแล้ว ทางนี้มันสูงมากนะคะก็เลย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกัน ไข่ไหม โอ้ไข่เยอะเลยทีเดียวทุกคน ว้ายเดี๋ยวเข้าใกล้ไม่ได้ โอ้ไข่เยอะแล้วนะนี่ ต้นเดียวทุกคนเว้ย เสื้อทรงบานเนี่ยอ๋อเพราะ โอ้ย
หลายเยอะนะ
โอ้เยอะอยู่เลยพ่อ
อืม
โอ้ยคุ้มค่าอยู่บ้าบาดาบาดาบาไข่ใหญ่ด้วย นี่ ใหญ่มาก เออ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  โอ้ เดี๋ยวรอดูตอนเอาไปตองเอาหมดนะ ยังไม่พอลุ้นต่ออีกครั้งนี้ ฮะ มันตรงไหม ไข่ไข่อยู่เหรอฮะมัน มันเพิ่งย้ายรังมา ฮะ เออเออเออมันหันละไข่นะ เออเออมันหันละ มันไปหูมอยู่มันหัน โอ้หยุดลงมาแล้วเออข้านี่ลงกระหยังอยู่ วิธีเอาเนาะทุกคนต้องเขย่าไม้ด้วยเพราะว่าตัวของมดมันจะไต่ลงมาตามลำ ไม้ที่เราจับนะ มีไหมตรงนั้นน่ะ ได้อยู่บ่ มันได้เท่าแม่มันบ่ปลายมันน่ะ เออได้อยู่ อืมได้อยู่เฮ้ยนะมันค้างอยู่ ไข่มันนะไข่ไม่เป้งมันนะ โอ้โห เยอะมาก
มันโปรตีนนะ
อืม
ใช่ไหมผู้
โอ้ได้เยอะเลยนะ ดูไข่มัน ไข่ใหญ่มาก
อืมใช่
อืมอืมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนสมกับที่สองคนต้องไปจับไม้เลยนะทุกคนต้องหามไม้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ